หนุ่ยสตูดิโอภูมิใจเสนอ นิทานอีสปเรื่อง ชายโง่กับต้นไผ่ ณ สวนผลไม้แห่งหนึ่ง มีพ่อกับลูกซึ่งทำสวนผลไม้ และวันหนึ่ง เมื่อพ่อของเขาได้ตายจากไป ก่อนตายพ่อของเขาได้ปลูกต้นไผ่ไว้ล้อมรอบสวนเพื่อป้องกันภัย ลูกชายผู้โง่เขลาเบาปัญญาก็นั่งมองต้นไผ่ที่บิดาปลูกไว้รอบๆ โดยไม่รู้อะไรเลย พลางคิดว่าไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลย ไม่มีดอก ไม่มีผลให้เก็บไปขาย คิดดังนั้นชายโง่ก็ให้คนงานตัดต้นไผ่ทิ้งจนหมด หลังจากนั้นสัตว์ต่างๆและคนพเนจรก็พากันเข้าออกในสวนอย่างสะดวกสบาย สวนผลไม้จึงได้รับความเสียหายทั้งถูกขโมยผล ทั้งเหยียบย่ำทำลาย ในที่สุด ผลไม้ก็ตายหมดทั้งสวน เพราะไม่มีต้นไผ่ที่เป็นเสมือนรั้วล้อมรอบ เพื่อป้องกันภัยอย่างแต่ก่อน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ของทุกสิ่งย่อมมีประโยชน์ในทางที่แตกต่างกันไป ผมขอจบการเล่านิทานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ